วันนี้ก็จะบันทึกประวัติคนป่วยที่มาวันนี้นะ
ค่ะ
ลงใน คลิปซะหน่อยหนึ่งแต่ก่อนในหลวงพ่อเขียนเอาแต่เขียนเอานี่บางทีมันก็ยืนยันไม่ได้ในฟังจากคนป่วยเลยดีกว่าว่า
ค่ะ
เป็นอะไรมาแล้วกินยาไปแล้วเป็นยังไงมันจะได้มีหลักฐาน แล้วก็จะได้ยืนยันว่ามันหายหรือไม่หายยังไงใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
แล้วไอ้บ้านโยมอยู่ไหน
กรุงเทพค่ะ
กรุงเทพอยู่ที่ตำบลอำเภอจังอยู่แถวไหน
อยู่ที่บางนาค่ะ
บางนานะ
ค่ะ
แล้วก็ได้ทราบข่าวยังไงว่าที่นี่มียา
ดูในไลฟ์ที่เพื่อนส่งมาให้
อะไรมาให้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้ว ป่วยเป็นโรคอะไรเนี่ย
ตอนแรกเป็นมะเร็งที่ลำไส้ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้ว
ได้ลำไส้ไว้ข้างนอกไหม
คีโมครบแล้ว ไว้อยู่แค่เดือนเดียวแล้วกลับหมดแล้วค่ะ
อ๋อกลับหมดแล้วโอ้ดีมากงั้นนะมีเบาหวานไหม
แล้วตอน ไม่มีค่ะ
อ๋องั้นสุดยอดแล้วก็
ตอนนี้มาที่ปอด
อ๋อ
เพราะตอนที่เป็นลำไส้หมอบอกแล้วว่าที่ปอดมีจุดหนึ่งแต่ตอนนี้มันประมาณ6 เซนนะคะ
คือมะเร็งนะโยมตั้งแต่ฉันรักษาโรคมะเร็งมาเนี่ย <coughs> หลวงพ่อทำมา30 ปีแล้วนะทำมาแต่ว่ามันก็คนก็มากันเยอะนี่แหละแต่ว่ามันไม่ได้เปิดเผยมันไม่ได้มีไอ้คลิปเหมือนอย่างทุกวันนี้
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้โอ้คนมากันวันนี้วันพระที่ถ้าไม่ใช่วันพระคนจะเยอะกว่านี้ปกติวันพระหลวงพ่อหยุดใช่ไหมล่ะ แต่อย่างก็หนูไม่รู้หนูก็มากันอย่างนี้แหละ ทีนี้อย่างก็มะเร็งเนี่ย เป็นตรงนึงเนี่ย สมมติว่าเป็นที่มดลูกมันก็ไปลามไปที่กระดูกอาจจะกระดูกไปลามไปที่ปอด3
ค่ะ
แห่ง 4 แห่ง รักษาตรงนี้คือมันไม่หายนะมันไม่หายเท่าที่ดูนะมันไม่เคลียร์ เพราะฉะนั้นแต่ถ้าสมุนไพรหลวงพ่อนะก็อย่างที่หนูดูคลิปนะไม่ต้องอธิบายหรอกนะก็คือมันก็หายนะมันก็หายขาดหายปกติ นะอย่างก มะเร็งอะไรต่างๆนานาเนี่ย ก็คือบางคนให้แสงมาตั้งไม่รู้กี่แสงคีโมไม่รู้กี่คีโม เพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างก็โยมไม่เป็นเบาหวานอย่างเงี้ยยิ่งง่ายนะในการรักษา
เพราะว่ามาให้คีโมครั้งที่สองที่ปอดแล้วรู้สึกว่าตัวเองรับไม่ได้ก็เลยขอหมอหยุดยาหมดไม่รับ
จะอยู่กรุงเทพใช่ไหมนะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไอ้โยมไปบนพ่อแก่สักหน่อยนะ เวลาถ้าหาย หลวงพ่อให้3 หม้อเนาะให้3 หม้ออายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
ค่ะ 54ค่ะ
54ให้3 หม้อ 3 หม้อกินยาจริงๆไม่ต้องไปสนใจอะไรทั้งสิ้น นะยาต้มดื่มมันแทนน้ำเลยมันมียาหลายอย่างอยู่นะ
ค่ะ
กินให้หายแล้วไม่อันตรายยาหลวงพ่อไม่มีสารพิษสารเสพติดสารสเตียรอยด์ โรงงานหลวงพ่อสร้างเสร็จหมดแล้ว แล้วก็อย.ผ่านไป10 กว่าตัวแล้วยา
ค่ะ
แล้วก็ โรงงานยา โรงพยาบาล แต่อยู่ติดกับวัดเนี่ยนะเพราะฉะนั้นนะกินยาให้เก่งๆเท่าที่หลวงพ่อรักษามานี่ยังไม่เคยมีใครอันตรายยังไม่เคยมีใครมาฟ้องหลวงพ่อสักคนหนึ่งนะ
ค่ะ
มหัศจรรย์นะสมุนไพรเนี่ย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้ามาถูกที่แล้วล่ะเอาจริงๆเรื่องมะเร็งนี่แล้วก็นะ หลวงพ่อไม่ยอมแพ้ใครล่ะยังไงก็ต้องเอาให้หายเอาชนะให้ได้ให้สมุนไพรของเราเป็นเชิงประจักษ์ให้ได้ให้เป็นที่ปรากฏอย่าไปดูถูกดูหมิ่นนะ ไปหาหมอบางคนก็บอกอย่าไปกินนะสมุนไพรคือท่องเป็นนกแก้วนกขุนทอง
ค่ะ
สมบัติของแผ่นดินแท้ๆเลยแทนที่จะช่วยกันส่งเสริมถ้างั้นก็ช่วยถ้าหากว่าชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไปนะให้มันเป็นเชิงประจักษ์ สมุนไพรเราช่วยชาติด้วยนะจะบอกให้
ค่ะ
ช่วยชาติประหยัดไม่ใช่นะเมื่อวานนี้หลวงพ่อช่วยชาติไปไม่ต่ำกว่า40-50 ล้าน หนูเชื่อไหม เพราะเฉพาะมะเร็งเมื่อวานนี้มา45คนนะก็คิดดูก็แล้วมะเร็งคนหนึ่งก็ใช้เงินเป็นล้านนะรักษา ใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
นอกโรคอย่างอื่นเราไม่นับนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ได้ช่วยชาติช่วยแผ่นดินหนูนะหลวงพ่อไม่ได้เอาถือว่าเป็นสมบัติส่วนตัวเราเป็นสมบัติของชาติเลยนะสมุนไพรเนี่ยใครจะว่ายังไงก็ช่าง
ค่ะ
นะแต่ว่าหลวงพ่อมั่นใจสมุนไพร นะเพราะฉะนั้นนะหนูก็กินจริงๆเดี๋ยวก็หาย
ค่ะ
จะได้มายืนยันอีกทีหนึ่งนะจ้ะ
ค่ะ ค่ะ